ชุมชนคนรักโพนทองได้โพสต์เฟซบุ๊กเชิญชวนชิมเงาะจากต้น ซึ่งขณะนี้เงาะในไร่ศักดิ์สยามบ้านราชดำเนินตำบลคำนาดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดได้สุกแล้วมีรสชาติหวานและสดจากต้นโดยสามารถเก็บทานได้เองจากสวนหรือสั่งได้ สำหรับเงาะคนอีสานเรียกว่าหมากเงาะโดยเงาะบ้านลาดดำเนินหมู่ที่ 12 ตำบลคำนาดีอำเภอโพนทองกำลังเหิมโดยผลมีผิวสีแดงและขนสีเขียวและแดงบ่งชี้ถึงกาลเวลาลูกเงาะเริ่มจะสุกภาษาอีสานเรียกว่ากำลังเหิมมีรสชาติฉ่ำอมเปรี้ยวโดยราคาเงาะในตลาดเทศบาลตำบลโพนทองขายในราคา 4 กิโลกรัม 100 บาท ทางด้านนางกนิการัฐถาวรอายุ 50 ปีซึ่งเป็นเจ้าของสวนเงาะบ้านลาดดำเนินเผยว่าสวนเงาะของตนอยู่ห่างจากถนนหมายเลข R9 ประมาณ 300 เมตรซึ่งคาดว่าปีนี้ตลาดเงาะและตลาดผลไม้น่าจะดีเนื่องจากถนนหมายเลข R9 ที่เชื่อมภาคอีสานของไทยกับตอนใต้ของจีนเป็นทางเลือกที่จะนำผลไม้ผ่านสปป.ลาวเวียดนามจีนโดยถนนหมายเลข R9 เป็นเส้นทางจากภาคอีสานเพียงเส้นทางเดียวที่ระบุไว้ในพิธีสารว่าได้ข้อกำหนดในการนำเข้าส่งออกผลไม้ระหว่างประเทศไทยและจีนซึ่งลงนามเมื่อกลางปี 2552 ซึ่งเป็นเอกสารทางกฎหมายที่ช่วยให้การส่งออกผลไม้ไทยไปจีนเป็นไปอย่างมีมาตรฐานและสะดวกมากยิ่งขึ้นอันเป็นผลให้เงาะและผลไม้ดงแม่แผดจังหวัดร้อยเอ็ดมีอนาคตที่สดใส ดำเนินพรหมชัยยารายงาน ชาวบ้านทั่วสารทิศในจังหวัดกาฬสินธุ์แห่เก็บเห็ดเผาะและของป่าที่เริ่มเกิดขึ้นในบริเวณป่าดงระแนงหลังจากฝนแรกได้ตกลงมาโดยชาวบ้านระบุว่าเห็ดเผาะเป็นอาหารป่าที่เกิดขึ้นในเฉพาะช่วงต้นฤดูฝนและเป็นของที่หายากประกอบอาหารได้หลายเมนูเป็นที่นิยมของนักเปิบอาหารพื้นบ้านเป็นอย่างมากเนื่องจาก1ปีมีครั้งเดียวโดยที่บริเวณถนนสายปากทางเขื่อนลำปาวพื้นที่ติดต่อบ้านบัวบานตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งตัดผ่านป่าสงวนแห่งชาติดงระแนงชาวบ้านจำนวนมากต่างนำอุปกรณ์เก็บเห็ดอาทิตะกร้าเสียมมือเสือที่ทำจากเหล็กสำหรับขุดไปตามพื้นดินเพื่อหาเห็ดเผาะซึ่งจะฝังอยู่ใต้ผิวดิน ทั้งนี้จากการสอบถามทราบว่าเดินทางมาจากหลายพื้นที่เช่นอำเภอห้วยเม็กอำเภอเมืองอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์และอำเภอเชียงยืนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ทำให้ป่าดงระแนงมีชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ นายบัวศรีหินศิลาอายุ 58 ปีชาวบ้านกล่าวว่าเห็ดเผาะเป็นอาหารประจำฤดูกาลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยจะเกิดในช่วงฝนแรกหรือเริ่มต้นฤดูฝนทั้งนี้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติดงระแนงมีเนื้อที่ประมาณ 10,000 ไร่ติดแนวเขตหลายตำบลในพื้นที่2อำเภอคืออำเภอยางตลาดกับอำเภอห้วยเม็กอย่างไรก็ตามพื้นที่บริเวณนี้เพิ่งจะมีฝนตกลงมาทำให้ผิวดินมีความชุ่มชื้นและอุณหภูมิพอเหมาะก็จะมีเห็ดเผาะเกิดขึ้นไปทั่วบริเวณป่าซึ่งตนกับเพื่อนบ้านก็จะพากันมาเก็บเป็นประจำทุกปีโดยเห็ดเผาะที่เก็บได้จะนำไปประกอบอาหารกินในครัวเรือนและปรุงเป็นอาหารได้หลายเมนูอาทิเช่นแกงนึ่งปิ้งป่นซุปและหมกทำให้รสชาติหอมนุ่มกรอบมันโดยเล่าลือกันว่าเห็ดเผาะที่เก็บจากป่าดงระแนกนี้รสชาติดีกว่าเห็ดเผาะจากป่าอื่นท่านได้คิดว่ามีผลจากสภาพดินและความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ด้วย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี บินและเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์สองพี่น้องฝาแฝดดารานักแสดงและยาวลูกหยีตลกชื่อดังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนำรถตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่และรถปิกอัพจำนวน 6 คันมาซื้อผักผลไม้โดยมีนายณพินทร์ศรีสัมพางประธานตลาดศรีเมืองราชบุรีได้นำพืชผักผลไม้มามอบให้จำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดนำเงินและพืชผักผลไม้มาร่วมบริจาคให้อีกมากมาย ทางด้านบินบรรลือฤทธิ์กล่าวว่าทีมงานจะนำผักผลไม้ที่ซื้อและได้รับบริจาคจากพ่อค้าแม่ค้าไปให้แก่สัตว์ป่าที่จังหวัดกาญจนบุรีส่วนใหญ่จะเป็นพวกช้างลิงและสัตว์อื่นๆที่ยังขาดแคลนอาหารการกินตามสถานที่ต่างๆของป่าไม้และป่าสงวนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเทศประสบกับปัญหาภัยโควิด -19 ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่มีนักท่องเที่ยวนำอาหารไปให้แก่สัตว์เหล่านี้และตนต้องขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าตลาดศรีเมืองราชบุรีตลอดจนประชาชนที่สนับสนุนงบเพื่อจัดซื้อผักผลไม้ในครั้งนี้ด้วย สุพจน์ วรสหวัฒน์รายงาน ชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองไผ่หมู่ที่ 2 ตำบลวังดาน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ติดป้ายคัดค้านการสร้างฟาร์มไก่ในพื้นที่โดยมีการขึ้นป้ายระบุข้อความว่าชาวบ้านหนองไผ่หมู่ 2 ไม่เอาฟาร์มไก่เพิ่มไม่อยากกินข้าวกับแมลงวันประชาคมไม่โปร่งใสนอกจากนี้ยังมีป้ายขนาดเล็กติดไว้อยู่ริมรั้วอีก 4 ป้ายในลักษณะเดียวกัน ทางด้านนางสาวจินตนาชาวบ้านรายหนึ่งเผยว่าการที่ชาวบ้านออกมาขึ้นป้ายคัดค้านการก่อสร้างฟาร์มไก่นั้นเนื่องจากว่าชาวบ้านทนไม่ไหวในเรื่องของกลิ่นและแมลงวันและจากการประชาคมก่อสร้างเพิ่มเติมไม่โปร่งใสโดยกลุ่มบ้านของตนก็ไม่เห็นด้วยส่วนทางด้านนายวุฒิใจสมมิตรผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยว่าเรื่องการขึ้นป้ายคัดค้านไม่เอาฟาร์มไก่เพิ่มตนได้รายงานไปทางอำเภอทราบแล้วตนขอชี้แจงว่าเป็นการนำเรื่องส่วนตัวมาปนกันเป็นการกลั่นแกล้งกันในหมู่บ้านทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนคนที่ขึ้นป้ายนั้นน่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าหน้าบ้านของตัวเองก็มีญาติเลี้ยงไก่อยู่ด้วยปัญหาลึกๆไม่อยากพูดถึงซึ่งตนเองมีหลักฐานแต่ไม่ขอเปิดเผยในการทำประชาคมแต่ละครั้งนั้นก็ทำอย่างถูกต้องครั้งล่าสุดมีการขอทำประชาคมหมู่บ้านมีผู้ลงชื่อ 48 ครัวเรือนและเห็นด้วย 46 ครัวเรือนถือว่าผ่านการทำประชาคมหมู่บ้านแล้ว ทั้งนี้ทางด้านนายวิเชียรผู้ประกอบการเลี้ยงไก่เนื้อกล่าวว่าการที่มีคนชี้เป้าว่าฟาร์มของตนนั้นมีแมลงวันเยอะขอชี้แจงผ่านสื่อมวลชนว่าฟาร์มของตนจับไก่ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อปิดเล้าทิ้งไว้ 2 วันขนมูลไก่ออกไปจนหมดแล้วทุกวันนี้ยังไม่ได้ลงไก่ใหม่อีกเลยตนมีการถ่ายรูปภาพไว้ทั้งหมดซึ่งหลังการจับไก่ได้พ่นน้ำยาไว้ทุกขั้นตอนอย่ามาหาว่าแมลงวันเกิดจากเล้าของตนทุกครั้งที่มีปัญหาเรื่องของแมลงวันก็จะจัดหากาวดักแมลงวันให้ร่วมกับเล้าอื่นๆที่สำคัญเล้าของตนนั้นอยู่ห่างจากบ้านของคนขึ้นป้ายหลายร้อยเมตรคิดว่าตนพอรู้ว่าใครที่เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวกันทำให้คนทำมาหากินสุจริตเสียหาย ชัยชวาล สิริปิ่น รายงาน บรรยากาศที่ตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชา บ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดยังไร้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา โดยพบว่าร้านขายสินค้าที่ระลึก สินค้าจากประเทศกัมพูชา และสินค้าจากประเทศจีนเวียดนามจำนวนหลายสิบร้าน ได้พากันปิดร้านเกือบหมด มีเพียงร้านขายสินค้าเบตเตอร์เล็ดและสินค้าประเภทในครัวเรือนเท่านั้น ส่วนที่ตลาดสดยามเช้า ซึ่งเคยมีชาวไทยและชาวกัมพูชานำสินค้ามาวางขาย และมีประชาชนเดินทางมาซื้อขายสินค้ากันเป็นจำนวนมากในภาวะปกตินั้น วันนี้พบว่าตลาดกลับเงียบเหงาแทบจะไร้คนเดิน ทางด้านผู้ค้าขายในพื้นที่ตลาดการค้าชายแดนบ้านหาดเล็กกล่าวว่า คนขายก็ไม่มีของจะมาขาย เพราะขายแล้วไม่มีคนซื้อ ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาที่ข้ามแดนมาซื้อสินค้า ส่วนนักท่องเที่ยวที่เคยมาจับจ่ายเที่ยวซื้อสินค้าใช้สอย และข้ามไปฝั่งกัมพูชาก็ไม่มี แม้จะเปิดให้คนต่างจังหวัดเดินทางมาได้ แต่ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา เนื่องจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาส่วนใหญ่ต้องการเดินทางข้ามไปยังฝั่งกัมพูชาด้วย ซึ่งด่านก็ยังมีการปิดอย่างไม่มีกำหนด โดยยังมีการผ่อนผันให้ข้ามได้เพียงรถยนต์ส่งสินค้า และมีการคัดกรองอย่างเข้มงวดจากเจ้าหน้าที่ทำให้บรรยากาศชายแดนหาดเล็กขณะนี้มีแต่ความเงียบเหงา วิเชียร ม่วงศรี รายงาน